วันนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับได้จัดให้มีพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั้นปัทมาภรณ์ช้างเผือกนายภาคภูมิบูรณบุญ ชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทยนายจักรพันธ์สังศิลักษณ์ นายพนพรวงพรหม นางสาวคนทรสเหลาประดิษฐ์ นางเจิดจันทร์อรุณรัตน์ นางสาวณภัทรทัพพันธ์ นางสาววรวรรณนรสุชา นางสาววริศราพึ่งทองหล่อ นางสาวสกลพันธ์เนียมประดิษฐ์ และนางสาวอนินเมฆสุขใส